มีแฟนเพลงแม่นบ่แฟนเพลงแฟนคลับแม่นบ่
จ้าแฟนคลับ
ครับ
อันคุณรัตนาซึ่งเพิ่นส่งแต่เมื่อคืนนี้ก็ให้มากู้แล้วไปแล้วรอบนึงอันนี้เพิ่นฝากมาอีกผู้ละห้าร้อยให้หาง
อืม ค่ะ โอ้ อันซื้อคุณคุณแม่รัตนาบ่
ค่ะนามสกุลซึ่งซื่อ
สาธุขอบคุณหลายๆเด้อร้องอยู่ไกลๆก็ได้เตียบ
อัน อันนี้ให้หางเครื่องนำห้าร้อยนั่น
ขอให้มีโชคมีลาภมี
หนักหน่อย
แม่
โชคมีหมานเออนาคน้อย
สองร้อยครับผม
ค่ะ
ก็ได้
ครับ
ค่ะ
นาคใหญ่ก็ได้ค่าเป็นหางเคียงว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นตีนาคใหญ่อยู่เต็นบ่งามว่าซั่นสู้แม่ครูบ่ได้ หุ่นบ่บางลางบ่เพียวปานใดแม่นบ่
ครับ
เออโอ้ได้เตียบร้องอยู่ไกลๆก็ได้เตียบขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแฟนคลับแฟนเพลง
ฝากพวงมาลัย
เอฟ ซี ก็ได้
ครับ
เออลองแก่เซ็งแก่ซีเรียสไปซั่นละเนาะ
จ้า เพิ่นว่าหันมา
ครับ
อืม
ได้ตัวเองได้ก็สิมาคล้องคอแม่ครูพุ่นล่ะค่ะ
อืม อืมพูดละโควิดซาพุ่นละจังว่ากัน
ครับ
จ้า
ครับ
อืมจังเจอกันบัดนี้บัดนี้สิเว้ากับแม่สมพรเนี่ยบาดนี้แม่สมพรเนี่ย
ครับผม
ครับผม
เนี่ยเราอยู่เราค่ายืดจออยู่เนี่ยอ้าว
ครับ
นิมนต์ปู่มาบาดเนี่ย
อืม
เราก็แม่สมพรแต่แม่สมพรอยากถามหยังก็ถามก็แบบ
ครับผมอ่าเบิ่ง
เออ
ลืมได้อยู่ลืมหมดแล้วบัดนี้พอสิถาม
บรรยากาศไปกันนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ
เห็นหน้าเห็นหน้าปู่ลืมโลดบาดเนี่ยอ้าว
ผู้ใดรออยู่แม่สมพร
บ่ต้องลืมดอกบ่อยู่ตรง
ฮัลโหลมากับปูหาปู
เออเออว่าได้คิดยากดอก
เกี่ยวกับแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเอาไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
จ้ะแนวทางเด้อสำหรับผู้รอคอยแม่สมพรจ้ะ
เอ้าอีนั่งสำคัญเป็นหยังคือนั่งข้างข้างว่าแถวว่ะ
ปวดแขวตัวพอคนบ่มีเงินมันก็เป็นหลายโรคกันละ
พอเห็นจะนั่งจังคือไหมแต่ว่านั่งจังคือเขาว่าปวดแขวเวียนทาไม่ได้ว่าเวียนทานั่ง
แบบไหนล่ะนางท่าไหนท่าคนมีตังค์แต่พอ
ทานี่ก็จะเหตุต้องทาง
อืม
มือกายหน้าผากไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นสิริมงคล้ต้องยิ้มไว้ก่อนย่านาบูนไหม
โอ
ยิ้มไว้แต่พอ
เออเงินเจ้าถือไรน้องท่องเจ้าถือไรเขามา
ครับผม
ขั้นยิ้มว่าเป็นกะว่าทิฟฟี่เห็นหน้าบักอีหยังกะเห็นหน้าบักคุณทึ่งเห็นหน้าบักคุณทึ่งกะทิฟฟี่ ยิ้มใช้สักวันแต่ตัว
โอ้จัด
หูจักวะ
ปูปู ลืมจานแม่สมพรปู
ตั้งแต่ตัวอยากเล่าหลายยิ่งนั่งสองพ่อก็ได้ ขันก็ว่าเอามาให้พ่อ
เอาเอาขันให้แล้ว
เอากันไหนแล้วเก็บกันลืม
มาพ่อมาเกิดให้อีนั่งนกแก้วกะลืมลืมหน้าลืมหลังจังทันแล้วฮะว่าแต่พอลืม บ้านทันแล้วจังทันแล้วจังทันแล้ว
วันที่หนึ่งลืมอะไรเนาะปู
เอ้า บางขันดักว่าอีนั่งสองพ่อก็ถึงไม่เถิกไม่หลับไม่เถิกไม่หวานวะอันคิดไปได้ใจมันแมนไปมันแมนไปพอว่าว่ามันคักเราที่ว่าฉันอีนั่งสองพ่อว่า
อืม
อืม
พักแล้วเนาะปู
แม่สมพร
ไปมาของแท้ไปมาของแท้
อืม
คิดไว้ในใจรู้นะว่าคิดอะไรอยู่
อืม
พ่อพูดแล้วบอก
ไปยังสิว่าห้อง
เนี่ยพ่อ แม่นบ่
ถ่ายถ่ายถ่าย
จ้า
ยาปาก ของแท้ ของแท้ว่าไม่แห่มาแต่ง
อืม
อันนี้มันแมนมาพอเป็นสิริมงคลของนางสมพรหรือเปล่าวันพุธน่ะพ่อจำได้หรือเปล่าทำไมพ่อจะจำไม่ได้
อืม อืม
เลขสิริมงคลของอีนางสมพร
อืมเลขสิริมงคล
ของแท้ของแท้ ไม่ใช่ของทำเทียมเลียนแบบ รู้จักมั้ย
ไอ้ที่ยก พอที่ยกให้เบิ่งตะกี้นี่แม่นของแท้แม่นบ่
จำเอาถ้าตัวจะของจำเอาทำไม จำบ่ได้บ่เคยได้น้ำหนังก็สิได้น้ำอันนั้นตัว
มันมีสามตัวเดี๋ยวพอน้ำหลังน่ะเอาตัวแรกหรือตัวสองหรือตัวสามล่ะพอ
โอ้ยก็ยังว่าพอถือว่าอันนึงให้ฟังอีนั่งสมพร ไปเฮ็ดป้ายมาให้พ่อไม่ทะเด้อ โจรปล้นกับปล้นหมดพิษเพี้ยนพิษท่าน เขาจะมาปล้นบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์เขาหาป้ายหายังไงก็ไม่เจอเพราะว่ามันน้อยเหลือเกิน รู้นะว่าเฮ็ดแค่แรงอยู่ ว่าเขียนเอกไปเฮ็ดมาจังไร มาหน่อยคักหน่อยแรง
เดี๋ยว
โจรมาถึงว่าปล้นบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ พ่อดีเขาหาว่าเห็นเพราะว่าเขาตาว่าดี บักมาปล้นกับตายิบมด
ก็เลยรอดเลยบ่ปู่
รอดไปเลย ก็ได้ดีค่ะตัว
อืม
คนน่ะมันไปปล้นเสียงหน้าคน มันหลงบ้านเลขที่ มาคักมาไหน
ลงมาเลยที่
มันหลงบ้านเลขที่ ถือถูกกูสิบอกให้เด้อ จำไว้บ้านเลขที่หาเก็บถือมันล่ะ ไปปล้นบ้านหลังนั้นล่ะว่าทัน
อืม
พอดีได้มาหานี่ไป
อืม
อืม
ว่าหอตาบ้านหาแท้กับว่าเห็นตายิบมดทำ
อืม
ตายิบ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 แบบ ว่าเห็นหู อ้าวกูจานมันหลังนั่นนี่ว่าทัน ลวงใช้เสียงหน้าทันแล้ว
โอ
อืม้
ไปเสียงหน้าเขาก็อยากไปขี่คุ้ยกันเนี่ย หมาก็จะกัดพ่อหมาว่าแต่ว่าเขานำนาบักเติมนะเนาะ
อืม
บักเติมตายิบมด ว่าว่าอะไรอีหนังเอ้ามันปนว่าถือเพี้ยน
พอ มันคือมันคือเป็นแต่เงินแท้ ห้าเจ็ดศูนย์นี่มันเป็นแต่เงินหลายแท้พอ
อืม เงือดอีนี่แหละแม่มันมาวันไปนี่เหรอ
เงือกคักเงือกแรงยังวะเฮ็ดให้คนเงือกคือคือ
<laughs>
มันเป็นห้ายปะอีนั่งสองพ่อ
ไม่เป็นไร
มันคือเป็นจังทัน
แม่ว่า มันออกเป็นตัวเดียวนี่บอกกองฉลากนั่นน่ะ
มันก็ดีแล้วตัวมันออกเป็นตัวเดียว
อืม
ถ้ามันออกเป็นตัวอื่นอะไรคือหงายหลังเหมือน
อืม
เออ
มันเป็นตามเงือกมาอีนั่งสองพ่อ
มันเงืดใจมันเนี่ยพอเอ้ยมันเงืดในอกในใจมันจะออกเป็นแต่ตัวนี่ดีว่ะ
การนั้นตัวมันดี มันบ่ได้หนังถือว่ากับเป็นจังทันตัว
อืม
มันอ่านว่าหอดสายจักเทีย มันว่ามันเวียนเวียนอยู่เนี่ยว่าไปนามาหลังอยู่นี่ ถามว่าเมื่อที่ก็คือเก่าว่าพอคือเก่า
โอ
ว่าว่าเวียนเวียนคือเก่ากันยังวะ
้ อืม
ว่าหูจักอืม อ่านจังไหนอ่านไปใช้ว่าหอดจักเทียว่าว่าหนาว่าว่าว่าหลังอยู่เนี่ยอืม ว่าอยู่บ้านเลขที่เขาจังไหน
อืม
ว่าอยู่เราพอจังไหน
อืม
ว่าหนาว่าหลังเลย แล้วว่าไปหนามาหลัง แสดงว่าเขาเรียนว่าท่านจบ เขาว่าอะไรหนังสือ
พอ คักคักไปโลดติ ใส่หัวต่ำไปเลยติพ่อตัวนี้
ว่าก็จะไปตามแห้งแล้วล่ะ
<laughs>
จะไปตามแห้งร้าย
มีความเสี่ยงบ่ล่ะปู่
บ้านเลขที่มีความเสี่ยงหรือเปล่าไม่ต้องเสี่ยงหรอกแม้แต่โจรมาปล้นยังไม่ถูกเลย
อ๋อ <laughs> เออปนมัน
มันไม่มีความเสี่ยงหรอก
อืม
เขียนไว้มันยังไม่เห็นเลยมันว่ามันโตน้อยเกินไป
เออ
มันยังไปปล้นเถียงนาเลย
เออ มาปนยังบ่ถึงหลังอยู่ติ
ตัวน้อยร้อย
เออ น้อยกับน้อยเพิ่มน้อยเกินอีนั่งสมพรเอาว่าเขียนไว้ได้ตัวง่ายๆเพิ่มเลย
<laughs>
เออ
พอเขียนเจ็ดศูนย์แล้วเขียนศูนย์เจ็ดแต่นี่
เขียนให้แต่ถือทันตัว รู้จักไหม ตัวอยู่ท้ายมานั่นแหละตัวอยู่ท้ายมานั่นแหละอืม
แล้วหาเจ็ด ตัวสุดท้ายแล้วหาเจ็ดเอาไปชิมอีกแล้วแต่พ่อหาเจ็ดเจ็ดหา
ตัวอยู่ไทย
อ่ะ
โยนชิมอีกแล้วบอก
อย่าโน่นเด้อโน่นว่าไรนี่จะไปหาโน่นทีม จะไปหาทีมหาทุ่ง เออเลขหาเอาไปโน่นไถกับพ่อเออโน่นกับถวายหน่อยร้อยร่มว่าไรดอกถวายหน่อยว่าเอา ว่าไรโน่นให้มาหาแข้งได้ว่าพ่อ มาหาแข้งก็ไม่เอา
อืม
โน่นให้ว่าเขียนเอกาว่าเอา เพราะว่ามันกลัวหก เพราะว่ามันกลัวหก
อืม
เจ็ด
หาให้จังไหนกับว่าเอา เพราะว่าอย่างนั้นหกว่าทางว่า
อืม
โปรดวิจารณญาณในการรับชมคือเก่า มันมีความเสี่ยงไหมพ่อมันมีความเสี่ยงไหมเจ็ดถือหนังมีความเสี่ยงไหมไม่ต้องเสี่ยงหรอก
ไม่ต้องเสี่ยง
เออมันเมื่อเจออยู่ข้างหน้านั่นแหละ
มันเบ้อเจ้อ
เออ มันเห็นว่าอย่างนี้มันเห็นว่าอย่างนี้
พอ พอเอามันจะขาล้านรถเนาะให้มันแล้วมันทัวไปซะเนาะ
ว่าคือจะเอาหลายด้านแท้
หายแล้ว หายแล้ว
เอา เอาว่ามันแมนก็เอาคักๆทำตัว
ต้องมั่นใจตัวเอง ต้องมั่นใจตัวเอง หูจักว่าว่าถามพ่ออะไรจังไหนถือว่าของมันพ่อถือว่าอะไรดี
ใจตัวเอง
ต้องมั่นใจตัวเองต้องมั่นใจตัวเอง เพราะว่าระวังหกหน่อยระวังหกหน่อย
ระวังหกหน่อยอีกแล้วลูกก็เอา
เออว่ะมันก็ระวังหกค่ะตัวไปเอาคักเอาแน่หลายนะระวังหกแล้วอืม
โอ้
หูจักไอ้หยังว่าอีนั่งเขาพ่อน่ะ
บอกพูดจักละพ่อบ่บอก
เอาหลายหลายมากับเพียมากับหกค่ะตัว
อืม
ถือว่าเอาตามไปรถพ่อตามไปโรคว่าท่าน
อืม
ตามจังไหนว่ามันรถแม็กเข้า
<laughs>
ถือว่าตามจังไหน
พอลูกลูกคือมาฮับไอ้ค่าจอดรถยี่สิบบาทแท้โอ้ถ่ายมันอีกบ่พอ
ไม่ได้ห่มหรอกเมื่อนี้ไม่ได้ห่มหรอก ค่าจอดรถก็ดีที่บาทเหมือนเดิม ไม่ขึ้นไม่ลงหรอก ขี้เกียจทอน สิบเก้าบาทแล้วก็ได้ทอนหนึ่งบาทยี่สิบเอ็ดบาทก็ขี้ค้านหาเหรียญ เอายี่สิบบาทตรงๆไปเลย
นั่นละลูกจะเอาโตนั่นละพอเจ็ดศูนย์ลูกก็เอาดอกชิมมันซะ
ทิ้งไว้ได้ทิ้งไว้ได้ ทิ้งไปทิ้งมันเฮ็ดหนังทิ้งไปทิ้งมันเฮ็ดหนัง
ทิ้งไม่ได้
แต่งมันมาต่างว่าแค่ จังไรจะทิ้งไปทิ้งมันให้ถามนะ
เออ
อีนั่งสมพ่อแต่งว่าต่างว่าแค่
เออ
ว่าได้ทิ้งไปทิ้งเขาคือสิทิ้งสิทุ่มได้ ทิ้งว่าได้ทิ้งว่าได้ยังไปหาทิ้งยังไปหาทิ้ง
ทิมว่าได้ได้แต่พ่อบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยซ้ำมันแห้งเลยมันบอกลูก
ทิ้งได้จังได้ที่ทุกหัวนอนตัวมัน
เออ
เออมาทิ้งดังไหนมาทิ้งดังไหนทิ้งว่าได้ดอกทิ้งว่าได้ดอก
เออ
ทิ้งว่าได้
ทิมว่าได้
เออวัดถึงว่าอะไร
ทิมว่าได้กันใส่เต็มถุงเหี่ยวละ
เออก็แล้วแต่ที่เฮ็ดมา ถามพ่อพ่อไม่บอกนะ แล้วแต่จะทำ
ครับ
มึงไผ่มึงมัน รู้จักปะ
พอ งวดนี้งวดนี้สมพรฝันดีเด้พองวดเนี่ยจะเอาตัวไหนดี
ฝันดีจะมีรางวัล
ดีใจ
ถ้าฝันดีจะมีรางวัล
อ่า
รู้จักว่าอีนางเขาพ่อจะได้โชคไงรู้เด้อ คือไม่โชคเขาบ้านรู้เด้ออีนางเขาพ่อเอ้ย บ้านบ่ายโอ้ทอยพวกขาได้แล้ว คัดอีพอบอทอยพวกขาตายแค่แม่นอน บักคุณพึ่ง
ตายแท้ๆแล้วพ่อเอ้ยนั่ง
บักคุณพึ่งกับไปใช้ว่าไรบักคุณพึ่งกับไปใช้ว่าไร
นั่งเบิ่งตากันอยู่นี่ล่ะพ่อ
อย่าไปจ้องตาเขาไรเด้อ
จอกไปจอกมากระแดกมันแน่น่ะล่ะ
อย่าไปหาจ้องเขาคักหวายแล้วเขากัดที่ แต่ว่าเขาว่าได้กัดไม่ได้ของเรากัดเขาหรอก
พ่อมาขุนถึงมันบ่โกนเนี่ยติให้มันโกนอีกจักเที่ยซะไป
เออมันได้โกนเราดิล่ะเพราะโกนให้ตั้งเราดิว่าคุณพึ่งขนาด
โกน
วัดโกนพ่อช้าเดียวกันนั่นนะผู้ชายนั่นนะวัดโกนพ่อช้าเดียวกันนั่นนะคือพ่อบอกนั่นละ
ให้ให้ มันก็โกนแค่ไอ้ตัวก้าก็อีกเหรอพ่อ
วัดโกน วัดโกนคือเก่าวัดโกนคือเก่าเสียงผู้ชายกับโกนคือเก่าก็ยังว่า เสียงโกนว่าจังไหนเสียงโกนว่า ว่าจังสิคือเก่า
เอา ก็จิตศูนย์ก็หกเก้าอันไหนมันจะไปทางไหนล่ะพ่อ
อย่ามาถามอันนี้ว่าเรื่องโกน พูดเรื่องภาษาโกนใครจะไปโกนได้เจ็ดศูนย์น่ะ ไม่อยู่หรอ อีนางสมพรลองโกนให้พ่อฟังสิ โกนหกศูนย์เจ็ดศูนย์ว่าอย่างไงโกนหกศูนย์โกนเจ็ดศูนย์ว่ายังไง
พ่อ
โกนหมายที่
พอเฮ็ดเป็นอยู่พอเฮ็ดจักเทื่อซะ
โกนให้ฟังสิพ่อไม่เคยโกนเจ็ดศูนย์สักที
เจ็ดศูนย์
ว้ายเขาเอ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 า เขามาโกนเนาะ ว่าไปเพื่อที่อีนางสมพร โกนเจ็ดศูนย์ผู้ใดสิภาพโกนนะครับ
เขา
เขาก็โกนได้จังที่เด้อ เพื่อน เห็นว่าพระโกนให้ว่าเป็นตัวอย่าง
อืม
รู้จักปะ
มันอยู่ทั้งดังแต่ว่าหกเก้ามันอยู่ทั้งดังแม่นบ่
หกเก้า
ฟังคักคัก ฟังคักคักโกนเจ็ดศูนย์มาได้กับโกน
หกเก้า
หกศูนย์
เออบอกเสียเอกกับว่าหูจักนะ
หกศูนย์
ทำไมมาแล้วต้องห้องดีกะมู นั่นเห็นไหมพ่อโกน
พอพอเฮ็ดจังไดจะไปหาพ่อได้ดิ
เพราะว่าโกนระวังหกหน่อยเออเวลาโกนระวังน้ำลายหกหน่อยอืมรู้จักไหม เวลาโกน เอ้าเวลาโกน
นี่
นั่น
อืม
จะฟังแจ็คเกินไหมวะอืม
บ่มีไผซื้อหรอกพ่อเอ้ยเขาว่าตกเก้ามันออกแล้วบ่มีไผซื้อหรอก
แล้วแต่
อืม
แล้วแต่ดวงไผมัน ทิ้งชะตาผู้ใดก็ตามเอ้า ดวงไผดวงมันทิ้งไผทิ้งมัน แม่นมั้งอีนั่งหนักนะ
มองว่า
แม่นจ้า
เยอะ
เอ้า
คือมัน บอกไม่ได้
สิลักซื้อผู้เดียวดอกเนาะพ่อ
แล้วแต่คือรักอืม
สาม
แล้วแต่คือรักเธอ ห้ามปรึกษากันในเวลาเรียน
ลูกเจี๊ยบ
ห้ามปรึกษากัน
ปรึกษากัน
พอ
จังไดเด้พ่อ
นักเรียนเริ่มจะแตกเข้า
อันเกิดว่างหัน มันเกิดว่างสิ้นเดือนว่าพอเกิดใช้สิ้นเดือนว่าพอว่าแมนเด้อว่ามันเกิดใช้สิ้นเดือนเด้อเกิดใช้
ได้แล้ว
โอ้
มืออื่นนี่
โอ้
โอ้เสียงกล
บ่แม่น
เสียงกวนใส่มืออื่นบ่
เป็นอื่น
โอเคโอเคพ่อ
ปู โอ้
โอ้ยเกิดใช้มืออื่นนักเรียนว่ารู้เรื่อง
นักเรียน นักเรียนรู้แล้วบัดนี้ปู
ครับเป็น
กำลังโชว์กันเออครูได้ตัดทิศให้
วันที่ยี่สิบแปดนะครับผมวันพรุ่งนี้นะครับ
เออ
เกิดใช้มืออื่นมันถือว่าท่าน
บ่แม่นโกนใส่
ยี่สิบแปดครับ
เกิดไว้ทักกันว่าท่านว่า
อืม
เพราะโกนกับระวังหกก็เจ็ดกับระวังหกก็นำได้เฮียนำได้หกเนาะ
ครับประเมิน
ถึง
โกนไว้เพื่อ
เลื่อนมัน
มืออื่นมันถือว่าท่านว่าท่านเขาว่า
ถึงยี่สิบสอง
พ่อโกนให้ฟังอีกแต่อีนั่งชาวพ่อนถามพ่อก็ได้โกนให้ฟัง
อืมบ่บ่บ่เกี่ยวกับสิ้นเดือนดอกเนาะพ่อเนาะ
ประเมินยี่สิบแปดก็คือได้
บ้าบ้าโกนยังถือว่าหอดสิ้นเดือนดับตัวโกนหันมืออื่นนึงไหม
นักเรียนนั่งแล้ว
มือนะครับเด้อยี่สิบแปด
โอ้คนฮอดมื้ออื่น
ครับคนมืออื่นครับผม
โกนหันมืออื่น
ครับ
สิบให้พูด
โอ้ยสมพรก็เล่นบ่เป็นพ่อเอ้ย
จะไปหาไหนจะไปหาไหน
เสียงโกนนี่มื้ออื่นนะจ๊ะเด้อ
เอ้า จะไปหาไหน กวนบ้านกวนเงี้ยมันดีแล้วต้องไปหาไหนจังไหน ทำความสะอาดมาดีแล้ว
พ่อกำลัง กำลังเปิดโหเฮงเด้อพ่อกำลังลื้อหน้าบ้านไม่ให้มันเปิดโล่งๆเงินทองสิได้ไหลเข้ามานี่
เอาดีแล้วล่ะเฮ็ดดีดีเฮ็ดดีดีเดี๋ยวมีรางวัลให้
กำลังเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
ทำดีดีเดี๋ยวมีรางวัลอันที่คิดไปมันแมนมาพอแมนเราจะถามดูจะทอดู
จ้าที่ที่คิดไว้แม่นแล้วแม่นบ่พอ
เอาของแท้ของแท้ ของแท้ฝันก็ฝันแท้ฝันดี
ของแท้ของแท้
นั่นละเอาจักขั้นละเอาจักขั้นละ
จ้าพอกินข้าวก็ยังหรอมื้อนี่
ต้มน้องวัวเค็มเค็ม ใช้เกียร์มอนะ ใช้ตัวมันมอใหม่
โอ้ยตายตาย
ตักผ้าไก่เพชรอีหยังดู
ฟังเพลงอยู่ครับผม
เข้มคักเข้มแน่ทั้งกินทั้งชีดออก เข้มหลาย พรุ่งนี้แก้ตัวใหม่เขาว่า
ครับ
พรุ่งนี้แก้ตัวใหม่
พรุ่งนี้แก้ตัวใหม่ ได้กินแท้ๆหลักเมื่ออื่นน่ะ เพราะว่าโกนไว้แล้ว โกนไว้แล้วโกนไว้แล้ว
พอ พอกับพ่อกินทั้งพูดไปก้อนอยู่นี่ลูกกินไส้บาทเอาเด้อพ่อเด้อ
เออ ใช้กับได้คือเก้านั่นละเอาที่ขายที่เอาเด้อ อืม
จ้าจ้าใส่บาทเอาพ่อบ่ได้หาข้าวให้พ่อกินเด้อ
เอา เอาหอดคือเก้าหอดคือเก้าเอาเจ้าดิ่งไม่แห้งได้หรือเด้อ
ครับ
เอาคือจะเฝ้าไปแค่ละพ่อยังบ่
เอาเจ้าดิ่งเลย เฝ้าไปจังไรจะโดนคนน่ะ
<laughs>
เอ้า
ยังยังบ่ขายขึ้นฮอดยังบ่ได้คุยอย่างไร
ใช่ว่านั่งเป่าเจ้าไหนดินั่งเป่าเจ้าไหนมา
ขึ้นฮอดเนาะ
แล้ว คิดพ่อตาอดเอา
สิลักไปสองสามมื้อนี่ละมื้อไหนบ่เด้อพ่อเด้อ
รักมากบ่ได้รักมากบ่ได้รักมากบ่ได้ ห้ามรักมากเด็ดขาด
ลาบลักไป พ่อกับพ่อกับพ่อมาบอกซ้ำให้ในเด้อสัตว์บ่ให้ไปนั่นน่ะ
ไปคือเก้าไปเห็นคือเก้าไปเห็นอีนั่งเขาพ่อนางกอเก้าก็คิดอยู่ ปวดแขวได้ว่า ข้ามให้หนังข้างข้ามให้หนัง
บ่ค้ำแล้วล่ะพ่อมืออื่นบ่ค้ำดอกมืออื่นบ่ค้ำดอกสิได้เงินหลายแล้ว
เออเท่าข้ามครับ เออเอาเอาไม่โชคไม่ราบอกจังไรเอาไม่โชคไม่ราแล้วถามดูอืม
จ้าจ้าพ่อวัดดี
เอาเอาเท่านั้นละ เอา
จ้าจ้าวัดดีพ่อวัดดี
นอนหลับฝันดีให้เงินดีไม่แห้งให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมาเด้อลูกเด้อเอาว่าเป็นยังหนักว่าเป็นยังหนักเอา
จ้าจ้าจ้า
พอรักสงรักษาอยู่ดักอืมอืม
จ้า